ทายาทประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ นักเลงเหมือนพ่อ ซาร่า ดูเตอร์เต้ ด้วยบุคลิกที่เป็นสาวมั่น หัวแข็งและมีความเป็นตัวเองสูงมาตั้งแต่เด็ก เธอมักจะทำตัวเป็นขบถต่อต้านบิดาอยู่เล็กๆ ทว่าซาร่ายังคงเป็นลูกรักที่รอดริโกต้องการให้สานต่อเจตนารมณ์ทางการเมืองของเขามากที่สุด เปาโล ดูเตอร์เต้ เปาโลเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย โดยหาว่าเป็นสมาชิกแก๊งมาเฟียจีน แล้วก็ถูกหาว่าเป็นพวกขี้ยา แน่นอนว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา รอดริโกเคยพูดถึงชีวิตในวัยรุ่นของเปาโลว่าเขาเคยหนีตามผู้หญิงไป ที่ตอนนี้รู้จักกันดีในนามของเลิฟลี่ แซงโคล่า ซูเมรา แม่ของหนูน้อยอิซาเบล แหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่าเปาโลพยายามอย่างมากที่จะได้รับการยอมรับจากพ่อ โดยเฉพาะความสนใจในเส้นทางการเมือง แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว รอดริโกก็มักที่จะเลือกซาร่าให้เป็นเบอร์หนึ่งของเขาอยู่ดี เซบาสเตียน ดูเตอร์เต้ ด้วยรอยสักเต็มร่างและการเจาะลิ้นเจาะหู ทำให้ภาพลักษณ์ของเซบาสเตียน ดูเตอร์เต้ออกไปในทาง bad boy แต่กระนั้นด้วยความเป็นลูกชายคนสุดท้อง ทำให้เขาดูมีเสน่ห์และเป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่ เซบาสเตียนเป็นลูกคนเดียวที่ไม่มีความสนใจในเรื่องการเมือง เขาเปิดร้านขายของก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กและใช้เวลาว่างไปกับการเล่นเซิร์ฟกับเพื่อนๆ